กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนครับก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2565 ของชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญตนุเป็นดาวประจำตัวเป็นดาววาสนาของคุณราศีธนูครับ ตลอดเดือนธันวาคมนี้ดาวพฤหัสบดีสถิตที่เรือนพันธุได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และเป็นหังสโยคปัญจมหาบุรุษโยค ที่ช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณทางด้านเมตตาธรรมและความโชคดีครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้ช่วงวันที่2ถึง16ดาววาสนาของคุณจะกลับมาโคจรแบบทรงตัวคงที่ที่เรียกว่ามนซึ่งเป็นการโคจรด้วยความเร็วใกล้เคียงกับโลกดาววาสนาของคุณจะกลับมาฟื้นพลังแล้วครับหลังจากที่โคจรถอยหลังมาก่อนหน้านี้เกือบ5เดือน และนับจากวันที่17ธันวาคมเป็นต้นไปครับดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นปกติแล้วครับเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีย่อมให้ผลดี ให้ผลอย่างสมบูรณ์กับคุณครับ จะส่งผลให้พลัง ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะมีวาสนามาเสริมดวงโดยตรงครับ คุณจะมีความคิดมีความตั้งใจมีความเชื่อมั่นในตนเองมีกำลังกายกำลังใจ ในการก่อร่างสร้างตัวสร้างหลักฐานฐานะได้ครับ โดยที่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เป็น เจ้าของบ้านที่พักอาศัยที่ดินยานพาหนะหรือรถยนต์ครับถ้าคุณคิดวางแผนและลงมือทำ คุณจะสามารถทำได้อย่างราบรื่นมีโชคลาภและความสำเร็จในด้านหลักทรัพย์โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญกรรมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ตลอดเดือนธันวาคมนี้ ดาวพระพุธนั้นสถิตที่เรือนตนุที่แปลว่าตัวตนเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีธนูครับได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นอุดมเกณฑ์ ส่งผลให้ นับแต่เดือนธันวาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะโดดเด่นในอาชีพหน้าที่การงานคุณมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงเป็นหลักฐานครับคุณจะมีความมุ่งมั่นในการประกอบอาชีพในการทำงาน ตามตำแหน่งงานหน้าที่ครับผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทงานคุณจะยังมีความมั่นคงดีมีความคล่องตัว ก้าวหน้าผลงานคุณจะโดดเด่นเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านาย รวมถึงถ้าช่วงนี้เป็นการพิจารณาให้คุณงามความดีความชอบคุณจะได้รับการพิจารณาในการขึ้นเงินเดือนการเลื่อนตำแหน่ง มีของรางวัลของตอบแทนเป็นพิเศษให้กับคุณด้วยครับ ส่วนชาวลัคนาราศีธนู ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวบริษัท เจ้าของกิจการร้านค้า ธุรกิจของคุณจะเติบโตได้ดีมั่นคง ค้าขายดีมีกำไรครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับดาวพระพุธ เกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์ งานติดต่อ การเป็นพ่อค้าคนกลาง การเป็นนายหน้า การเป็นตัวแทนสัญญา หรือหากงานธุรกิจของคุณเกี่ยวกับการเดินทางโลจิสติก รถส่งของการรับส่งสินค้า ธุรกิจเหล่านี้จะราบรื่น ให้ผลสำเร็จที่ดี มีรายได้ที่ดี มีผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่ามากครับ จะมีโอกาสขยับขยายต่อยอดกิจการธุรกิจ รวมถึงการเป็นที่รู้จักของลูกค้าโดยรวดเร็วครับ ทั้งนี้ในช่วงวันที่ 27-28 ธันวาคม ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนมรณะมาสถิตที่เรือนสหัชชะ ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท โยกหน้าแก่ลัคนา ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 27-28 นี้ ก็ขอให้คุณชาวลัคนาราศีธนู ระมัดระวังเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสาร กับคนรอบข้าง กับคนที่ทำงาน และขอให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสาร หนังสือสัญญาต่างๆ รวมถึงการเซ็นค้ำประกัน หากไม่แน่ใจอย่าเพิ่งเซ็น อย่าเพิ่งรับปาก รับคำสัญญาใดๆครับ เพราะมีเกณฑ์สูงที่จะมีปัญหาภายหลังครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือทำบุญเป็นเงินด้วยจำนวนที่ลงท้าย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดี หรือการบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีธนู คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระเสาร์สถิตที่เรือนกดุมภะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และในทางโหราศาสตร์พราหมณ์นั้น ก็คือเป็นตำแหน่งของสาสโยคปัญจมหาบุรุษโยค ช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณ เรื่องความอดทน ความขยันขันแข็ง การสามารถฟันฝ่าเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ในทุกรูปแบบครับ ส่งผลให้ในเดือนธันวาคมนี้ ชาวลัคนาราศีธนู คุณจะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นทางด้านการเงินและการหารายได้ครับ ในเดือนธันวาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำมาหาเงิน การทุ่มทุน ทุ่มเทในการทำงานสร้างเม็ดเงิน ได้ผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าครับ เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินคุณมาสถิตที่เรือนการเงินโดยตรง ซึ่งอาจจะต้องเหนื่อยยากลำบากต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากพอสมควรครับ ตามรูปแบบของดาวพระเสาร์ แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำก็มีโอกาสทำสำเร็จสูง กระแสเงินสดสภาพคล่อง สถานะทางการเงินคุณจะดีขึ้นเป็นทวีครับ ทั้งนี้ในช่วงวันที่ 25-26 ธันวาคม ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนมรณะ สถิตที่เรือนกดุมภะ ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตร ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 25-26 นี้ ชาวลัคนาราศีธนูคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินครับ เป็นรายจ่ายที่ไม่คาดคิด เป็นรายจ่ายฉุกเฉิน หรือรายจ่ายนอกแผนการใช้จ่ายการควบคุมของคุณครับ อาจมีรายได้หรือยอดขายที่ลดลงไปบ้าง หรือการมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ขอให้ชาวลัคนาราศีธนู เตรียมการวางแผนล่วงหน้าให้ดีให้รอบคอบครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้าย 10 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระเสาร์ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีธนู คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ครองคนรัก ในเดือนธันวาคมนี้ ดาวพระพุธสถิตที่เรือนตนุ ที่แปลว่าตัวตนเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีธนู ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นอุดมเกณฑ์ครับ ส่งผลให้นับแต่เดือนธันวาคมนี้ ต่อไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ชาวลัคนาราศีธนูครับ ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงระหว่างนี้ครับ ความรักจะดีจะอบอุ่น โดยที่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้มีเวลาได้อยู่กับแฟนกับคนรักของคุณ การมีเวลาใกล้ชิดกัน มีเวลาเอาใจใส่ดูแลกันมากขึ้นครับ เป็นความรักแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย เห็นอกเห็นใจกัน รักแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ รวมถึงบางคู่ก็เป็นความรักแบบสปอยกันด้วยครับ ส่วนชาวลัคนาราศีธนูผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ ก็จะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจ ซึ่งอาจเป็นคนที่ใกล้ตัวใกล้บ้าน หรือใกล้ที่ทำงาน ในที่ทำงานเดียวกันกับคุณ และเขาก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีนิสัยความชอบ เรื่องที่สนใจไลฟ์สไตล์คล้ายกันกับคุณเองครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือทำบุญเป็นเงินด้วยจำนวนที่ลงท้าย 19 บาท ซึ่งเป็นกำลังของดาวพฤหัสบดี เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีธนู คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระอังคารสถิตที่เรือนอริ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับการแข่งขัน เลขประจำตัวสอบ หรือเลขลำดับคิว เลขบัตรคิวของคุณครับ และดาวอีกหนึ่งดวงที่น่าสนใจคือดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ที่แปลว่าลาภผลที่ได้รับจากผู้อื่น ในวันที่ 1 ธันวาคม ดาวพระศุกร์สถิตที่เรือนวินาศ ฉะนั้นในช่วงนี้เลขเสริมดวงของคุณคือเลขเกี่ยวกับสิ่งของที่ชำรุดที่เสียหาย หรือสิ่งของที่หายไปของคุณครับ และในวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ดาวพระศุกร์สถิตที่เรือนตนุ ฉะนั้นช่วงนี้เลขเสริมดวงของคุณคือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเอง เลขวันเกิด ปีเกิด หรือเลขประจำตัวของคุณครับ โดยในเดือนธันวาคม หากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ หรือการทำบุญเป็นเงินด้วยจำนวนที่ลงท้าย 21 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ